พระอริยเจ้าที่ท่านจะเข้านิโรธสมาบัติท่านจึงไปหาสถานที่ บางทีในลอมฟางในเงื่อมผาในถ้ำในที่ปลอดภัย ท่านก็จะไปเข้าอยู่7 วัน แต่ในขณะ7 วันนั้นท่านจะตั้ง ความรู้สึกสัญญากับตนเองเอาไว้ ว่าถ้ากิจการใหญ่โตของสงฆ์ เกิดขึ้นสงฆ์มาเรียกจะออกทันที ถ้าหากมีภัยต่อศาสนา จะออกทันที เพื่อรักษาคุ้มครองศาสนา ฟังให้ดีนะว่าพระอริยเจ้านี่ ตั้งแต่ชั้นต่ำๆโสดาบันขึ้นไป ถึงพระอรหันต์มีความรับผิดชอบอย่างสูงต่อความเป็นความตายความเสื่อมของศาสนามิฉะนั้นถูกลงโทษ พระอรหันต์ก็ต้องถูกลงโทษจากหมู่จากคณะ พระพุทธเจ้ามอบอำนาจ คลุกาสังคัสสะอาณา อำนาจสงฆ์เป็นใหญ่ถ้าสงฆ์วางกติกากันแล้วต้องเคารพบวช500 พรรษาก็ตาม เป็นพระอรหันต์ก็ต้องเคารพกฎกติกาของหมู่สงฆ์ ซึ่งไม่ได้หมายเพียงแค่อาบัตินะกติกา อย่างกติกาของทุ่มไปแล้วห้ามพระสงฆ์เพ่นพ่าน ห้ามพระสงฆ์เข้าไปมั่วอยู่ในโรงครัวหรือว่าอยู่ในแดนของผู้หญิง ถ้าสงฆ์องค์ใดนึกขึ้นมาว่าเราไม่ต้องเชื่อก็ได้กติกาอันนี้ มันเป็นกติกาที่ตั้งขึ้นแบบกติกูเราไปเองไม่เป็นไรอย่างนี้แสดงว่าท่านไม่เข้าใจ ท่านผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงสงฆ์มีสิทธิ์ที่จะลงโทษ สวดกรรมประกาศการกระทำของท่านในหมู่สงฆ์คำว่าสวดก็คือประกาศอย่างนี้ใช่ไม่ได้ใช้ไม่ได้แล้วท่านต้องคืนการกระทำเช่นนี้ถ้าไม่ยอม ดื้อด้านก็ถูกสงฆ์ลงโทษแล้วแต่ความสมควรของสงฆ์ พระ นาคเสน พระ อุปคุต นั่นอุปคุตถูกลงโทษ ก็มัวไปเข้านิโรธสมาบัตินี่แหละ ถูกลงโทษจากสงฆ์ทั้งหลาย พอดีเกิดพญามิลินขึ้นมา สมัยก่อนนั่นสมัยพญามิลินนี่เราไปเอานาคเสนมาปราบ สมัยพระเจ้าอโศก รวบรวมสารีริกธาตุ เอากระดูกพระพุทธเจ้าทั้งหมดที่กระจัดกระจายมารวมกันแล้วก็สร้างโลหะปราสาท เก็บบรรจุพระสารีริกธาตุฉลองใหญ่โต7 ปี 7 เดือน นิมนต์พระอรหันต์ทั้งหลายพระภิกษุทั้งหลายที่มีความรู้ความสามารถมารวมกันหมด แล้วก็ประกาศ มีกิจกรรมอันนี้เกิดขึ้นมีอันหนึ่งคือจะต้องหาพระภิกษุที่มีฤทธิ์มีเดช พระพุทธเจ้ากับพญามารไม่ถูกกัน เป็นศัตรูกันมา งานนี้น่าจะถูกพญามาร มาเบียด 7 ปี 7 เดือนนี้ควรจะเรียกหาพระภิกษุผู้มีฤทธิ์มีเดชมาคอยป้องกันปราบปรามพญามารการประชุมของหมู่สงฆ์เกิดขึ้น สงฆ์ทั้งหลายก็ประกาศ พระภิกษุมีอยู่ที่ไหนให้มาหมด พระทั้งหลายก็มา แต่พระ อุปคุต ไม่ยอมมานู่นแหวกบาดาลลงไป อยู่ใต้สะดือทะเลผมไปเข้านิโรธสมาบัติ7 วัน 7 คืนจึงจะออกมา ในช่วงนี้กิจสงฆ์เกิดขึ้นแล้ว พอถามพระสงฆ์ทั้งหมดว่าใครจะขันอาสาปราบพญามารถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น พระอรหันต์ทั้งหลายสั่นหัวไม่มีใครกล้า พญามารเนี่ยมีฤทธิ์มีเดช ไม่เอา ทีนี้ถามในที่ประชุมว่าหมดหรือยัง ผู้ที่มาประชุมของเราในสังฆมณฑลทั้งหมดเนี่ยหมดหรือยัง มีพระองค์หนึ่งไม่ปรากฏชื่อลุกขึ้นยืนประกาศว่ายังครับ ยังอีกองค์หนึ่ง อยู่ไหนอ่ะนู่นใต้บาดาล ชื่อว่าอุปคุต ทำยังไง ใครจะไปตามได้ มีอยู่พระที่ได้อภิญญาแหวกอุทกวารีลงไปได้ แต่ก็ไม่มีเดชานุภาพพอที่จะ รับมือกับพญามารได้ พระสงฆ์ทั้งหลายก็นิมนต์พระอภิญญาทั้งสามองค์แหวกบาดาลลงไป ไปนิมนต์พระ อุปคุตขึ้นมา อุปคุตขึ้นมาก็ถูกสงฆ์ประกาศเลยท่านไม่รับผิดชอบไม่เคารพกฎ รู้ไหมว่ากฎของสงฆ์นั้นเป็นใหญ่สงฆ์ประกาศทั่วทั้งมณฑลให้มารับผิดชอบต่อความเป็นความตายของศาสนา จำเป็นสงฆ์จะต้องลงโทษท่าน พระอรหันต์ท่านก็รับผิดชอบยอมให้ลงโทษ ผมเข้าใจว่างานใหญ่ๆนี่ผมไม่ใช่คนสำคัญอะไรหมู่สงฆ์คงจะจัดการกันเอง แต่ผมนั้นคงไม่มีความสามารถความรู้อะไร สงฆ์บอกว่ามีหรือไม่มีก็ต้องมาช่วยกันคิดช่วยกันทำนี้ไม่ยอมรับรู้ไม่ยอมมาเลยอย่างนี้สงฆ์ต้องลงโทษ เมื่อประกาศโทษนี้ท่านก็ยอมรับจะให้ทำอย่างไร ให้ท่านนี่แหละคอยรับมือกับพญามาร ลงโทษท่าน ก็พอดีเข้าจังหวะท่านก็เก่งพอดี ก็เลยได้ปราบพญามาร อันนี้เล่าให้ฟังว่าพระอรหันต์เองก็ต้อง ถูกลงโทษ